พาคุณแม่ไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วเหมือนกับ สัญญาณชีพจรก็หายไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ก็เหมือนปั๊ม แล้วก็เหมือนมีชีพจรแล้วก็ปั๊มอีกประมาณ นั่นแหละฮะแล้วสุดท้ายเหมือนชีพจร ไม่เต้น เกินสามสิบนาทีคุณหมอก็เลยบอกว่าเออเนี่ยมัน ก็คือต่อให้ต่อให้มีปาฏิหาริย์ก็อาจจะไม่ได้สามารถใช้ชีวิตปกติต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมันก็เลยจบที่ตรงนั้นครับโดยทั่วไปแล้วทุกๆวันนี้คุณแม่ก็จะมีอาการไออยู่บ้างอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมแต่ว่า วันเกิดเหตุที่มีอาการอาเจียนเป็นเลือดปนจำนวนเยอะเนี่ยอันนี้ครั้งแรกจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนแล้วแล้วแต่ว่า ไปเดินทางไปถึงโรงพยาบาลก็ใช้เวลา ไม่ได้ ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้นแล้วกันครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ เราเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมบุญกันนะครับเยอะเยอะแยะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ และแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพี่แอฟแล้วก็ครอบครัวด้วยจริงๆเพราะว่า จริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆครับผมแล้วก็ มันก็เลยทำให้มันราบราบรื่นกว่ากว่าที่ กว่าที่คิดเยอะเลยครับแล้วแต่ความความเชื่อคนเนาะแต่เท่าที่ปรึกษารอบๆข้างมารู้สึกว่า ส่วนตัวครอบครัวผมแล้วกันจะจะไม่อาจจะไม่ได้เก็บไว้ครับผมน่าจะปล่อยปล่อยแล้วปล่อยปล่อยเลยบางทีมันมีความเชื่อที่ว่าแบบเก็บไว้แล้วบางทีเขาจะ คุณแม่จะไม่ได้ ไปเกิดสู่สุคติอะไรอย่างเงี้ยครับคือทางทางครอบครัวผมความ ข้อสรุปก็คือคิดว่าไม่ไม่น่าเก็บไว้ครับ